พี่มา
ดูพี่ก่อน
ได้เข้าใจแต่มาสดับ
คุณมีหมายจับอยู่นะเนี่ยผม
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมโทรหาทนายแป๊บหนึ่งเข้าใจ
ได้
ผมโทรหาทนายแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
นี่ที่จริงนะเราคุยกันดีๆก็ได้นะน้องอย่าให้นั่นเลยฮะคุยกันดีๆนะลูกผมเป็นคนที่คุยรู้เรื่องนะ
เอาบัสฝากโทรศัพท์ ที่ไลฟ์สดอยู่
อ่ะ
มา
กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลนะครับมีหมายจับเลขที่235นะครับทับ2563นะครับศาลจังหวัดอุบลนะครับ ข้อหาว่าเราและนายปิยรัตน์กรุงเทพนะครับ
ครับใช่ครับ
เป็นคนตามหมายจับนะครับ
ครับ
ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่ก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ
โทรศัพท์ตัวเองก็ถ่ายวิดีโอสิ
ให้จับเรานะครับ
ครับผม อันนี้ เดี๋ยวผมขอปรึกษาทนายแล้วคราวนี้พี่จะพาผมไปไหนก็ไป
ได้ครับ ไปตรงที่โรงพักศาลาแดง
นะ ศาลาแดงแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคได้
เดี๋ยวก็น้องขับรถไปข้างหน้าตำรวจ
ผมเอารถผมไปเองโอเคได้โอเค
นั่งไปคนหนึ่ง ได้ตำรวจนั่งไปคนหนึ่งนะน้องนะ
ครับผม
โอเค
น้องเนี่ยไปจะได้หมดเลย
ไป
ไปครับไปครับผมไปอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยว พี่ขอบัตร
เราเปิดในละของอะไรของเราอะไรกระเป๋าว่าน้อง
ได้ ข้างบนเลยเชิญนั่งบนเลย
น้องขึ้นไปเลยครับ
ข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้แล้วแต่
ยกมาแล้วใครก็ได้ไปคนหนึ่งเลยเดี๋ยวพี่ขอบัตรประชาชนน้อง
พี่ขอไว้ไหมอ่ะคนของพี่ก็นั่งอยู่บนรถผมไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออแล้วจะเอาบัตรประชาชนพี่ผมไปไหมอ่ะ
ยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนไม่เป็นไรยืนยัน
ไม่ใช่ยืนยันตัวตนเฉย
ไม่เป็นไร
ตัวตน
ได้
ไม่รีบคอซ้ายมือนะ
พี่ตามผมเลย
ไปด้วยกันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเดินออกไปก่อนเลยฮะ
ข้างหน้าไปด้วย ไอ้น้องนั่นไป พี่ฝากไป มีคนนะ
พี่จะไปป่ะครับ
มีคนนึงมีฝากไปคนนึง
เออ
ไปส
สนศาลาแดงนะ
น.ศาลาแดงได้ครับไม่มีปัญหา
ดูแล้วรถอะไรนี่ติดกาวหมดเลยเหรอ
มัน หลุดแล้วมันเก่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ผมตามคันไหนครับเนี่ย
เป็นไหนก็ได้เป็นก็ได้
ฮัลโหล
โอเคเขาจะปิดท้ายมั้งฮะ
เออศาลาแดง
คันนู้นใช่ไหมฮะ
สอนอศาลาแดง สอนอตามไปสอนอศาลาแดง ใช่ใช่ กำลังไปกำลังไป
เอาไปศาลาแดงเลยครับไปสอนอศาลาแดงก่อนครับ
โอเคครับ น้าตามมานานแล้วเนี่ย
ผมสังเกตแล้ว
ใช่ใช่ ตามมาจากไหนเนี่ยนะ
ตามตั้งแต่ตรงไหนนะครับ
โอ้ โห
โอ้
จับผมทั้งที5 คันเลยเหรอพี่
ก็
โอ้ยคันเดียวผมก็โดนแล้ว
เข้ามาปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
เออมาอย่างนี้ผมตกใจเนี่ยผมเป็นโรคหัวใจเนี่ยผมทำไงเนี่ย
โอ้ยเป็นโรคหัวใจ
ฮะ วันหลังพี่
จับผม5 คันเลยเหรอ
วันหลังพี่จะมาจับพี่ใส่เครื่องแบบมาเลยพี่ วัน
เครื่องแบบตามเราไม่ทัน
เอ้า
อ๋อ
ทำไมอะเปิดหวอแววแววแวว
โอ้โห
เออมันไม่ได้
แววแววอะพี่ โอ้ตบแล้ว ผมหล่ออะ ผมหล่ออะพี่
ไปมาสอง ไปสารแดงนะ
พี่ชื่ออะไรอะพี่ผมขอดูบัตรได้ไหม โอ้
ไปอุบลเลยเหรอ
พี่โต้เขาไม่คุยกับผมด้วยวะพี่
สืบสวนนครบาล
อืม
ไปอุบลเนี่ยรถเขาอ่ะ
พี่ครับสืบสวนนครบาลนี่เป็นสืบภาคหรือว่าอะไรนะครับ
ผมนั่งอยู่กับรถเขาเนี่ยไป
นู่นมาคุยกับพี่ข้างหน้าพี่เขาไม่คุยกับมึงหรอก
ผมนั่งอยู่กับรถเขาเนี่ย
ไม่พูดอะไรด้วยเลย
เออ
ถ่ายอย่างเดียวเลย โอ้
เขินนั่นเนี่ยตำรวจถ่ายรูปเนี่ยเฮ้ย
วัดเอาโทรศัพท์วัดมาโทรหา
ผมบอก
พี่แบบให้พี่หน่อย
ผมบอกแล้วผมบอกว่าตามมาสอนอศาลาแดงเลยครับ
โทรมาเอาโทรศัพท์มา โทรหาเดฟส่งข่าวให้พี่หน่อย
ให้ผมลงไลฟ์เลยไหมพี่
กำลังไปสน.ศาลาแดง
ไปอุบลเหรอ แล้วรถเขาอ่ะ รถยนต์เขาอ่ะ มีรถยนต์เขาด้วยนะที่น้องก็กลับใช่ไหม
เอ้ยพี่ผมต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อนดิพี่จับเขาจับผมอ่ะ เอาโทรศัพท์มา ไม่ใช่เอาโทรศัพท์ที่ต่อสายหา
ได้ผมโทรอยู่พี่
เซ็นเตอร์21ให้พี่เอ้ย11ให้พี่
ผมโทรอยู่ พิมพ์ถ่ายนี่เออ
อ่า
พูดเขาดิ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังไปสน.
ต้องไป
ศาลาแดงนะครับ
ศาลาแดงก่อน แต่ถึงรถเขาอ่ะ รถเขาอ่ะ อ่า งั้นไปศาลาแดงก่อนเนี่ย ครับ เนี่ยผมนั่งกับโตโต้เนี่ย
มียังเบอร์ อ่ะ
แป๊บนึงพี่
บอกให้บอกในกลุ่มบอกให้ไอเดฟโทรหาเราเครื่องเราก็ได้ส่งเข้าไป
ครับ มีประสงค์มีสองคน ของเขาสามคน
พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับและกำลังจะลงไปนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทำการจับกุมผมโดยใช้หมายจับศาลจังหวัดอุบลนะครับเนื่องจากคดีตั้งแต่การปราศัยเมื่อสิงหาช่วงที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวยังไงผมเข้าพบพนักงานสอบสวนก่อนแล้วเดี๋ยวทำบันทึกจับกลุ่มเสร็จแล้วเขาจะพาผมไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลด้วยนะครับติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันที่อุบลราชธานีครับขอบคุณครับขอให้พี่น้องสู้ต่อนะครับสู้ต่อนะครับ
เนี่ยตอนนี้ขึ้นข้าวแล้ว
ต้องไปอุบลด้วยเหรอพี่ ลง
แป๊บนึงแป๊บนึง